เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อพยพ สวัสดีครับพี่น้องป๋าโกสุริโยบานทาครับคลิปนี้ต้องลงประจำครับทรงอีลาครับ ต้องส่งทุกวัน มาเอากล้องใดมาเอากล้องดำนี่บ่
แม่นพ่อ บ่พ่ออันนี้หนูใส่เดี๋ยวหนูอันนี้เอา
ฮะ
เดี๋ยวหนูถือเอาพ่อถือกล้องให้ ถือพี่ด้วยค่ะ
กดหรือยัง ยังไม่ได้กด
ใส่หนูกดแล้วพ่อ
อยู่ไหนคือบ่เรียน
กดแล้วกดแล้ว หนูกดแล้วกดดันพ่ออย่าไปต้องอันนี้เด้อ
มาเรียนอยู่เลย บอก เออเอา
ไป
ไป
อ้าย บ๊ายบาย
น่าไปตำเมื่อย
สวัสดีช่องพี่มานะนะคะ
ครับ
หัวหนูว่ามันสิงโตอ้ายคือผู้ให้แท้ หนูไหม
ก็โดนแล้วนอที่เฮาสองคนสู้มานำกัน กว่าสิฮอดฟังฝันมีรถมีบ้านสมดังตั้งใจ ผ่านฮ้อนผ่านหนาวสู่ทุกข์สู่ยากกันมาแปรตายเจ้าบอกเคยทอดใจขออยู่ข้างกายด้วยคำว่าแฟน
บ่มีคือสูงแท้
เอาลองไปเลย
บ่มีข้อแม้ ย้อนคำว่าหักคำเดียวสั้นๆที่ตกลงสร้างฝันหวังดูแลกันด้วยใจจริงแท้ อย่าปล่อยมือกันเด้อถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ขอแค่ดูแลด้วยคำว่าเรา
อยากถ้าบุกก็ไปว่าได้ลองที่เลย
เห็นว่ามาตรงกันไอ้บ๊ายบาย
บายบายครับเรื่องปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะเดี๋ยวหนูเอาน้ำมาฝาก
เอาอะไรลาบูบู
ลาบู
ลาบูบูจริงแล้วลาบูบูปลอม
เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนที่บ้านมีตองจริงแล้วก็มีแคแบร์แคแบร์
แค่แบร์คืออะไรอ่ะ
แคแบร์เนี้ยตัวน่ารักน่ารักเหมือนหนูเลยล่ะ
บอก อยากได้ของแค่อยากได้ลาบูบู เอออยากแค่แบร์อ่านเอาให้เบิ้งในเด้อ
ได้
น้องฮักแพงว่าจะเอาตุ๊กตามาฝากพี่บอกว่าเยอะมากขนาด
เยอะมากอยู่บ้านปิดกองเจ้า
รอ
FC แบบ
เอฟหนูเอามา FC หนึ่งไม่ว่าหรอ
ก็แบ่งปันพี่ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย ฟังหนูเหรอ
ว่าเขาจะไป บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันนะคะ
ไปไหนหรือ
ได้
บ๊ายบาย รถข่อยอยู่ทางไหนเนาะรถน้องมานะอยู่ทางไหนเนาะ ประตูวัดทางไหนครับ ประตูวัดทางไหน
อาจจะมีผัววันนี้
ฮักแพงเตยเพลงเหนียฟังแน่ ฮักแพงเตยเพลงเหนียฟังแน่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอ2-3 หมื่นเราไป ส่วนน้องเก็บหัวใจ ผู้ชายให้แม่มาขอ
ไปทั้งคุณละสอดทั้งคุณละ
โอ้ยฮ้อน เต็ม
ปาโกถือสองกล่องแน่เห็นแน่บ่เห็นแน่เห็นหัวแน่เห็นหางแน่ก็สิพันว่ากันเด้อ
ถือสองอัน กล่องนึงเห็นกล่องนึงไม่เห็น พ่อข่อยเคยถือละสองอันไม่เห็นหัวจักอัน
แม่นบ่ โอ้ย
ไม่เอาไม่มีก็ได้ค่ะนี่
โอ้ยคือหอมหิวข้าว
บอนี่หนูทอนทั้งกันนี่
หอมปิ้งพ่อใหญ่ร้อยเอ็ดแล้วมาปิ้งของขายล่ะพี่น้อง ทั้งปิ้งของ
ด้วยคำว่า เรา
เออมาเร็วๆออกมา
อิหยังอ่ะ
ออกแล้ว
เพิงบ่
ยังอ่ะ
แมงวันจ้า
เพิงโอ้แมงวัน
ไป ไปแม่ เอาขึ้นย่างยัง
นะคะขอบคุณค่ะ
เขากับมีอันตังเนี่ย
มันแม่นบ่ล่ะเอ้าได้อยู่ พอแนมบ่เห็นมันอยู่ทางข้าง
ได้อยู่พ่อ บ๊ายบายค่ะพ่อโก้
ไป่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เข้าบ้านมื้อนี้อีหลาเข้าบ้าน
ไม่ได้เขาค่ะแวะซื้อ
ครับ ฮะ
แวะเอาของไปเก็บแล้วก็
โอ้แวะเอา
เบิ้งตุ๊กตาเนี่ย
ล่วงไปนอนหางาน
โอ้
ไปนอนบ้านนี่ละเตรียมคนอพยพ
หืม
ขอบคุณค่ะพ่อโก้บ๊ายบาย
ไปลูก เดินทางออกได้บ่ล่ะ เขาทางใดนี่เขาตั้งตันทางอยู่นี่ ออกยังบ่ได้อยู่นี่ เพิ่นให้เขายโสเด้ GPS เบิ่งเขายโสพนมไพรไงมันอยู่พนมไพร
มันจะติดกับพนมไพรครับ
แม่น เขาเส้นพนมไพรเลย น้องฮี
ครับ
ไปหน้างานเลยเด้อ
ครับ โอ้พอดีแล้วเลย
ฮะไปเช่าอยู่ไสไปเช่าหน้างานนำกันบ่ เอาโอเคเอาไปเดินทางปลอดภัยซะ ยังออกบ่ได้อยู่นี่เพิ่นนี่ยังออกบ่ได้อยู่นี่ สิไปจั่งใดล่ะพุ่นมีทางออกบ่ น่าจะมีทางออกพี่น้องประตูหนึงแล้วไปแล้ว แล้ว แบบโธ่ ขึ้นแล้วก็สลบเลย
ยังบ่นอน
บ่ โอ้ล้างมือกินข้าวว่าซั่น ลูกหัวตั้งปุ่น <laughs> ไปเดินทางปลอดภัยฟ้าใส
จักมันย่านยังดอกคน
อู้น้องมานะ
มันหยาดเจ้า
คลิปยังบ่จบ <laughs> ส่งฮักแพงแล้วก็มาส่งมานะต่อ
ผู้ชายอาบน้ำ ตื่นเต้นผู้ชายอาบน้ำ
ไว้ว่าไปเถอะ
อย่าบอกนะว่าเจ้าเป็นกระเทย
<laughs> ยังบ่ครบนาที
คลิปน้องมานะครบแล้วฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกัน้
โอ
101อำเภ
น้องฮี่ลูก
อหนองฮีนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ ศิลปินรับเชิญเวียงนฤมลนะครับวันละ
วันนี้ใช่ไหมลูก
1 วัน199 บาท3วัน299 บาทนะครับเมาแต่ว่าเหลืออีก2 มื้อ
ได้อีก2 มื้อ
โอเคครับ
บ๊ายบายบักหล่ะ เดินทางปลอดภัย
ไปแล้วบายละเมา
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
ไปลูกไปไปไปโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแล้วจะไปแล้วครับ
สิทาเบิ่งมื้อแลง
ครับ
เบิ้งหยัง
เวลา
เวลาหยัง
สิทาเบิ่งเวลาว่ามันสิพอบ่
มือแรงลำเรื่องฮะ เวลาอย่างพอ
เอาที่บอกว่าจะ ขึ้นไปเช็คซาวด์ไง
อ๋อนั่นแหละแล้วก็ไม่พอเผื่อเวลาเผื่อแบบเวทีไม่เป็นพูดตุ๊ดตัดตัดอย่างเงี้ยศิลปินรับเชิญเผื่อจะไปเซ็กสอบเซ็กซาวอย่างเงี้ยแม่
ใช่ เจ้าของก็ลองขึ้นไปเบิ่ง เผื่อเวลามันพอมี บ่แม่นสิได้เตยเพลงใหม่ละติคันว่าสิขึ้นไป check sound นี่
เอากระตือเอาเพลงกับมือนี่ฤดูกาลนี้เอาซ้ำนี่
บ่
เนี่ยเอาซ้ำนี่
บ่ได้ฟังน้ำตาบักเตียโดนโดนฟังเมื่อคืนแหม
ไปจังไหน
พี่น้องครับ
ไอเกิดไม่ทันสมัยก็ไทยเริ่มเพลงน้ำตาบักเตียเนี่ยกับมวน
เพราะเหมือนเดิม เนี่ย ม่วน
เป็นเพลงอมตะ ที่ร้องไว้
ของคู่กันกับอ้ายหมู่เพิ่น
แม่นห้องคู่กันไอเจ้านายภาษาเสียง คน เสียงคนทำมันมวนบ่คือกัน
ม่วน
เราต้องทำให้ คนยอมรับเสียงเราให้ได้
เสียงมานี่บ่ทันหนุ่มแฮงแต่ว่าเสียงอันต้นน้ำน่ะหนุ่มแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาใหญ่อันนี้เนาะ
วันกับเขา20 19 20 ปีแล้วเนาะเรามาหนักครับเพื่อน
เดี๋ยวมานะก็จะเสียงแตกไปกว่านี้แล้วก็จะเพราะกว่านี
12 ปีนึงเนาะ เรามาหนักกัน 12 ปีนึงเนาะ
้
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับส่งน้องฮัก
เดี๋ยว 12 ปี
อ่ะ
แพงส่งน้องมานะขึ้นเพื่อเดินทางต่อไป
12 ปี
7 ปีแล้วครับ
ครับผม
เนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีคร
เรามาหนักัเสียงแตกในสมัยนี้เสียง
บ